สวัสดีค่ะ ยายจะมาต้มปลาช่อนเด้อ ปลาช่อน ปลาคอใหญ่ ปลาคอล่ะ มีไข่มดแดงใส่ไข่มดแดงนำเด้อใส่ไข่มดแดงด้วย อันนี้แม่ปิ้ง ใส่มะขามอ่อน ใบมอน นี่แหละ ทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่แหละอุ้ยนี่นี่จะอ่อนน้ำข่อยบอพุ่นนะทุกคน ไข่ พุ่นนะ ตัวแม่เด้นี่ ใส่ใบมะขามอ่อน เดี๋ยวจะต้มแซ่บๆเด้อทุกคนต้มปลาช่อน ต้มปลาคอ ใส่ไข่มด นี่ทีเด็ด <laughs> ทีเด็ดทีเด็ดเนาะ ปูนพุ่นนะ แซ่บมื้อนี้มาแซ่บนำกันเด้อ มาแซ่บแซ่บด้วยกันเด้อ ตัวเดินอยู่งุมงามงุมงามเขาห่วงเขาเนาะ <laughs> เอ้ยแซ่บคักมื้อนี้กำลังหิวหิวนี่แซ่บคักคัก โอ้ยมดกัด โอ้โห ใส่เลย ต้มแบบบ้านๆ ใส่ไป ต้มปลาช่อนหรือต้มปลาข้อ ใส่ใบมะขาม ใส่ใบมอน ใส่แม่เป้ง <laughs> แล้วก็ใส่ไข่ เดือดไปเดือดไป ใส่ลงไป ใบมะขาม ใส่ลงไป โอ้จะเอาหมดไหมเนี่ย เยอะแท้ ไป ใส่ เอาตัวเดียว นี่ ดูกันเนาะ นี่ ใส่ไข่มด ปาด ก็สีแซ่บแต่น้องบาดเนี่ย ใส่ไข่มดเลย ต้มปลาช่อนใส่ไข่มดแดง แซ่บครับ ใส่อีก มันหลายโพด <laughs> อยากจะใส่ไข่มดอีกเด้อ นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เอาตัก เอาเอาตอนใหญ่ๆขึ้นมาทีตักให้มัน เออ ต้มปลา ต้มปลา
อุ้ยบ้า
หืม เดี๋ยวแม่ป้อน หัว
เอาหัวใส่ หัววาง
ยังยัง
นี่ของแซ่บ เอาวางนี่ก็ มาเด้อมาต้มปลา อร่อยนะคะ ทุกคนมากินข้าวกับยายนะคะ อันนี้หัวปลาคอ หัวปลาช่อน